นอกจากภารกิจครอบครัวแล้วนะคะนายกของเราก็ยังคงทำหน้าที่ของนายกด้วยนะคุณผู้ฟังวันนี้เริ่มเรื่องราวกันด้วยเรื่องนี้เลยเป็นเหมือนการ ช่วยเหลือเยียวยานะคะในเหตุกรณีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาของเรานะคะจากเหตุที่มีคนร้ายค่ะคุณผู้ฟังใช้อาวุธปืนเข้าไปในโรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์จำได้ใช่ไหมคุณผู้ฟังยังคงเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญสะเทือนใจใครหลายๆคนอยู่ ล่าสุดค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับผู้บาดเจ็บทั้ง2รายจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนที่ชิงมาจากตำรวจก่อนจะบุกเข้าไปก่อเหตุบุกจับครูและนักเรียนเป็นตัวประกันในโรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์ จังหวัดสงขลาเราคุณผู้ฟังซึ่งก็เป็นเหตุให้นางศศิพัฒน์สินสโมสรผู้อำนวยการโรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์นั้นเสียชีวิตและนักเรียนอีก2คนบาดเจ็บค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับในส่วนของนักเรียนที่บาดเจ็บทั้งสองคนไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษให้กับ ทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะคุณผู้ฟัง ทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการสั่งการให้ตำรวจเร่งสอบสวนดำเนินคดีอย่างเข้มงวดเนื่องจากเป็นเหตุอุกอาจแล้วก็มันเกิดจากการคลุ้มคลั่งจากเหตุของยาเสพติดซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยนายกบอกว่าต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมค่ะ และจากเหตุการณ์นี้เนี่ยทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะของรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงศึกษาธิการได้สั่งการให้ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดซึ่งเมื่อวานเนี่ยท่านก็ลงพื้นที่มาและก็หลายๆคนน่าจะได้เห็นภาพกันแล้วนะคะ พร้อมทั้งได้มีการกำชับให้บูรณาการการทำงานกันแบบข้ามหน่วยงานกันไปเลยกับกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการนำบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเด็กและเยาวชนลงไปในพื้นที่ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจของนักเรียนทั้งโรงเรียนอย่างเป็นระบบรวมไปถึงคุณครูโดยเฉพาะรองค่ะรองผู้อำนวยการเพราะว่าเมื่อวานนี้จากที่หลายคนติดตามข่าวก็น่าจะเห็นกันแล้วว่าทางด้านของรองผู้อำนวยการเนี่ยถึงขั้น เป็นลมไปเลยทีเดียวคุณผู้ฟังแล้วก็อยู่โรงพยาบาลนะแอดมิดเลยคุณผู้ฟังแล้วก็ตอนนี้หมอเนี่ยสั่งแล้ว เก็บโทรศัพท์หมดเลยแล้วก็ไม่ให้พูดถึงเหตุการณ์นี้เพราะว่ามันเป็นทรมาในจิตใจของรองผู้อำนวยการด้วยนะคะผู้ฟังซึ่งต้องบอกว่าการดูแลนักเรียนเนี่ยทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบอกว่าจะต้องดูแลนักเรียนแบบรอบด้านและต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์นั้นจะคลี่คลายและโรงเรียนกลับสู่ภาวะปกติอย่างแท้จริงซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยโรงเรียนก็มีการปิดการเรียนการสอน2วันซึ่งวันนี้ก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ยังปิดการเรียนการสอนอยู่นะยังไม่มีใครไปโรงเรียนตอนนี้ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปในพื้นที่เพื่อจะไปเก็บหลักฐานต่างๆค่ะ ขณะที่กระทรวงศึกษาธิการเองได้มีการเตรียมเสนอเรื่องต่อสำนักนายกรัฐมนตรีพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษและขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ผู้เสียชีวิตนั่นก็คือผู้อำนวยการค่ะพร้อมทั้งมีการจัดทีมครูแนะแนวและนักจิตวิทยาเข้าไปฟื้นฟูสภาพจิตใจอย่างต่อเนื่องและมีการประสานตำรวจเพิ่มกำลังดูแลความปลอดภัยในระยะเร่งด่วนส่วนทางกระทรวงยุติธรรมโดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสงขลาก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมีการประสานข้อมูลกับพนักงานสอบสวนแล้วก็เข้าพบกับญาติผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บรวมทั้งสิ้น3รายเพื่อจะชี้แจงสิทธิ์ในการช่วยเหลือเยียวยาและคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ได้รับผลกระทบตามกฎหมายอย่างครบถ้วนและทันท่วงทีซึ่งต้องบอกว่าเมื่อช่วงเช้าค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพ่อเมืองเรานะนายรัฐศาสตร์ชิดชูท่านได้มาออกรายการค่ะชื่อว่า ผู้ว่าสงขลาพบประชาชนมาออกรายการร่วมกับท่านศึกษาธิการจังหวัดแล้วก็ท่านพมจ.ค่ะก็มาพูดคุยในเรื่องของประเด็นนี้แล้วท่านผู้ว่าก็มีการเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าท่านเองก็เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็คือลงไปในพื้นที่ด้วยแล้วก็ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงณช่วงเวลานั้นด้วยก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจไม่ใช่แค่คนหาดใหญ่นะแต่ว่าเป็น เหตุสะเทือนใจทั่วประเทศเลยก็ว่าได้กับเรื่องของมาตรการในการดูแลความปลอดภัยแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคุณผู้ฟัง ก็ต้องบอกว่าทุกหน่วยงานค่ะเร่งเข้าไปดูแลความเป็นอยู่นะคะรวมไปถึงสภาพจิตใจของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกๆคนพร้อมทั้งมีการเยียวยาอย่างแน่นอนอันนี้คุณผู้ฟังรับประกันได้ผู้ว่าพูดเองกับปากตัวเองเลยว่ารับนโยบายมาแล้วและทำจริงแล้วเราก็ได้เห็นภาพแล้วว่าท่านลงพื้นที่จริงๆรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆก็ลงพื้นที่จริงๆอ่ะพักฟังเพลงเพราะกันอีกสักครู่ค่ะผู้ฟังเดี๋ยวช่วงหน้ายังคงอยู่ในเรื่องราวของเด็กๆนี่แหละมาเตือนกันหน่อยสำหรับผู้ปกครองเนาะต้องคอยดูแลควบคุมการใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตสำหรับเด็กๆหน่อยเพราะว่าหมอเนี่ยเขาออกมาเตือนแล้วว่ามันมีความเสี่ยงเนาะเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพทั้งเรื่องของตาแล้วก็พัฒนาการอยู่ในยุคดิจิทัลเนี่ยต้องรู้เท่าทันค่ะผู้ฟัง